สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศ คนดีสังคมดีวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมสกู๊ปแก้ปัญหาหนี้สินที่ถือเป็นปัญหาหนักที่ภาครัฐโดยนายกรัฐมนตรีประกาศว่าปีนี้จะแก้หนี้ทุกประเภทให้ประชาชนนะคะ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งจะเริ่มแก้หนี้ครูและข้าราชการตำรวจนำร่องก่อนค่ะและรายการคนดีสังคมดีของเราวันนี้จะนำเสนออีกหนึ่งปัญหาสังคมในมุมปัญหาหนี้สินที่เป็นปัญหาอันดับต้นของประเทศก็คือปัญหาหนี้สินภาคประชาชนภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคข้าราชการที่กว่า70%ของประเทศประชาชนต้องเผชิญปัญหาหนี้สินอย่างหนักนะคะแม้จะมีหลายภาคส่วนพยายามแก้ปัญหาในหลายรูปแบบแต่ก็ดูเหมือนยังไม่สามารถแก้ปัญหาหนี้แต่ละประเภทได้นะคะ คนดีสังคมดีวันนี้เราจึงมีอีกหนึ่งองค์กรที่สามารถแนะนำแนวทางเบื้องต้นในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้สอดรับกับนโยบายของท่านนายกค่ะที่ว่าจะแก้หนี้ในปีนี้และให้ถือเป็นวาระแห่งชาติวันนี้สมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยโดยดร.เพ็ญจันทร์ล้อสีทองจะได้มาพูดคุยกับเราในมุมมองของการแก้ปัญหาหนี้เรื่องนี้ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาครัฐไปชมเรื่องราวนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านดร.เพ็ญจันทร์ล้อสีทองประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราถึงแนวคิดมุมมองนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะที่ท่านมีแนวคิดแล้วก็มุมมองที่ดีท่านนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะถึงความมุ่งมั่นของท่านดร.เพ็ญจันทร์นะคะในการที่จะแก้ปัญหาหนี้ในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างให้สอดรับกับนโยบายของท่านนายกที่จะแก้ปัญหาหนี้เป็นวาระแห่งชาติอะค่ะ
ค่ะดิฉันก็เห็นด้วยค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญกับเรื่องของหนี้สินเรื่องของลูกหนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติเพราะตอนนี้หลังจากที่เราพักชำระหนี้กันมาระยะหนึ่งประมาณ1ปี ดอกผลของการที่เราพักชำระหนี้ในเวลานั้นเนี่ยมันกำลังจะแตกออกแล้วในเวลานี้นั่นคือทุกคนจะมีหนี้ที่กองอยู่1ปีจะมาปรากฏดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาดิฉันคิดว่าจะต้องทำการรีไฟแนนซ์จับเงินทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็รีไฟแนนซ์ในระยะ5ปีเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้และดอกเบี้ยจะต้องอยู่ในอัตราแค่ 1-2% พอถ้ายังมากกว่านี้เขาจะไม่มีความสามารถในการจ่ายแล้วธุรกิจจะ collapse ทั้งระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับและเปลี่ยนที่กฎหมายค่ะเพื่อให้ผู้ที่นำนโยบายไปปฏิบัติสามารถที่จะปฏิบัติได้โดยยังสามารถที่จะ ทำให้ ประชาชนทุกคนเกิดความเท่าเทียม เกิดความเสมอภาค และได้สิทธิ์ของการเป็น ประชาชนคนไทยที่เท่าเทียมกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยดิฉันก็คิดอยู่เสมอว่าจะต้องนำเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการ ในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยดิฉันวางแผนไว้ทั้งหมด 6 กรรมาธิการด้วยกัน และก็จะต้องยื่นเรื่องนี้เพื่อที่จะทำการแก้ไขทางด้านนโยบาย หรือแก้ไขทางด้านกฎหมาย เพราะฉะนั้นเป็นการดีค่ะที่ประเทศเราจะได้มีการปรับเปลี่ยนเพราะกฎหมายเป็นกฎหมายเก่า เราใช้กันมา 20 กว่าปี ในสมัยก่อน เราอาจจะไม่มีทางเลือก เพราะว่านั่นคือวิธีการแก้ปัญหา แต่ในสมัยปัจจุบันเรามีทางเลือกใหม่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยกฎหมายจึงต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ เพื่อให้เหมาะสมและเกิดความเท่าเทียมและเสมอภาคกันของพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้หรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้
ค่ะต้องบอกว่าท่านดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทองถือว่าเป็นเจ้าแม่แก้หนี้ในตอนนี้เลยนะคะที่เป็นในมุมของสื่อมวลชนในตอนนี้ที่เป็นที่สนใจอยู่นะคะท่านขาอยากให้ท่านฝากอะไรถึงคนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ทั้งบ้านรถนะคะ3 เดือนถูกมีปัญหาตอนนี้ค่ะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าท่านใดมีปัญหานะคะ กรุณาติดต่อมาเลยนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ก็เรายินดีค่ะ ที่จะช่วยเหลือกันค่ะ เราจะมองหาทุกช่องทางเพื่อไม่ให้บ้านของท่านถูกยึด ไม่ให้รถของท่านถูกยึด จะพยายามช่วยทุกวิถีทางค่ะ ก็ขอให้ติดต่อมานะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทองในวันนี้มากๆขอบพระคุณค่ะ ก็หวังว่าปัญหาหนี้สินที่เป็นปัญหาหนึ่งของสังคมในตอนนี้นะคะจะได้รับการคลี่คลายแล้วก็ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนค่ะคนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา 14:25 น.สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ